พี่น้องว่าปัญหาหนี้อย่างนี้เนี่ยในขณะที่ท่านเป็นท่านจะมีทางแนะแนวอย่างไรให้กับกรรมาธิการชุดนี้เพื่อเข้าไปสู่ยังสภา แล้วสภาก็จะได้ไปศึกษาออกกฎหมายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดหนี้นอกระบบอย่างนี้อย่างถาวรต่อไป และพ่อแม่พี่น้องช่วงที่มี
กรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาติ ในนามของฝ่ายจัดการสัมมนา ตลอดจนผู้เข้ารับการสัมมนาทุกคน ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาเรื่อง การป้องกันและหลุดพ้นจากปัญหาหนี้นอกระบบรุ่นที่ 2 ในวันนี้ ตามที่คณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาติ สภาผู้แทนราษฎร ได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหาหนี้สิน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน และเพื่อให้ประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีแนวทางการป้องกันและหลุดพ้นจากปัญหาหนี้นอกระบบนั้น ในการนี้คณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาติ สภาผู้แทนราษฎร มุ่งหวังจะเป็นกลไกสำคัญส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน จึงได้กำหนดให้มีการจัดสัมมนาเรื่อง การป้องกันและหลุดพ้นจากปัญหาหนี้นอกระบบรุ่นที่ 2 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ รับทราบถึงข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ตลอดจนแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อหาแนวทางและมาตรการป้องกันและหลุดพ้นจากปัญหาหนี้นอกระบบอย่างเป็นรูปธรรม ให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาหนี้นอกระบบและประชาชนผู้สนใจ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเชิญท่านวัชรา ณ วังขนาย กรุณากล่าวเปิดการสัมมนาในครั้งนี้ด้วย ขอเรียนเชิญครับ
นะครับ ที่ได้มาร่วมฟังการสัมมนาในครั้งนี้ สิ่งที่ ผม ขอบคุณเป็นอย่างมากก็คือเจ้าของรีสอร์ทแห่งนี้ระเบียงไม้ คือท่านธรรมรัตน์วงศ์โสภา ซึ่ง ให้ความอนุเคราะห์ ให้ความกรุณาให้กับสถานที่แห่งนี้ ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้มาสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาติ ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้นะครับ จากรัฐสภา ซึ่งตัวผมเองนั้นเป็นรองประธานกรรมาธิการ แล้วก็ได้ไปทั่วทั้งประเทศแล้วนะครับ ทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ แล้วก็ ในวันนี้ก็มา ร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐสภา เพื่อมา หาข้อมูล จากพ่อแม่พี่น้องจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งแน่นอนครับ
กราบเรียนท่านสสวัชรา ณ วังขนายนะครับ ท่านอาจารย์รองอธิการบดีจากมหาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับ ท่านผอ.ฉีนะครับ และท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมอนุกูลแพรไพศาลนะครับ หลายๆคนก็อาจจะคุ้นๆนะครับ ซึ่งก็เป็นคนเมืองกาญจน์คนบ้านเดียวกับบ้านเรานะครับ กลุ่มทุนหรือนายทุนเนี่ย
เงินเดือนก็น้อย
แต่ประชาชนไม่ได้มองในภาพรวมของพวกเราเนี่ย
เงินเดือนออกเดือนชนเดือนต้องไปกู้
เงินเกือบ
สหกรณ์ครูต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่น
2 ล้านล้านเนี่ย มันก็จะตกอยู่กับนายทุน
ครูจะมีจิตใจน้ำจิตน้ำใจที่จะสอนนักเรียน สอนให้เป็นคนดีสอนให้เป็นคนเก่งสอนให้เป็นคนที่มีคุณภาพหรือสอนให้เป็นคนที่ สู้กับเด็กๆอารยประเทศประเทศอื่นได้ มันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ผมเรียนโดยตรงเลยนะครับผมเนี่ยเป็นนักวิจัยด้วย ประชาธิปไตยเนี่ยดีที่สุดในโลก ในโลกใบนี้นะครับหลายๆประเทศก็ปกครองหลายๆรูปแบบ แต่ประเทศที่เขาปกครองในระบบประชาธิปไตยประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงมีความเสมอภาคและมี